นิทานชวนคิดสุภาษิตพังเพยเสนอ ขวานผ่าซาก ตัวละคร นกน้อย นกตัวเล็กช่างเจรจาพูดจาไพเราะ กระรอก กระรอกผู้ที่อาศัยอยู่ในป่า เต่า เต่าใจดี ช้าง ช้างใจดีใจเย็นพูดจาฉะฉาน เริ่มเรื่อง นกน้อยร้องเพลงอย่างมีความสุข นกน้อย ร้องเพลง เช้าวันนี้อากาศดีจัง กระรอกโผล่หน้ามา กระรอก อ้าวนกน้อยร้องเพลงอะไรอยู่เนี่ยร้องจนหูอื้อเลย
นกน้อย อ้าวกระรอกมาแล้วเหรอเสียงร้องของฉันเพราะขนาดนี้เหรอเธอไม่เคยได้ยินเพลงเพราะๆบ้างหรือไง
กระรอก เสียงร้องของเธอเหมือนเสียงนกกระจอกเทศมากกว่านะน่ารำคาญจริง ฮ่าฮ่า
นกน้อย โกรธ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดจาอะไรของเธอเนี่ย
เต่าเดินเดินผ่านมาเจอเข้ากับกระรอกและนกน้อยเข้าพอดี
เต่า ใจเย็นๆนะพวกเธอทะเลาะกันทำไมเช้านี้
นกน้อย ก็เจ้ากระรอกตัวร้ายนั้นนั่นนะสิมาพูดจาไม่ดีกับฉันก่อนทำไม
กระรอก ก็เสียงร้องของนกน้อยน่ารำคาญจริงๆนี่
เต่า กระรอกเธอก็พูดจาตรงๆเกินไปบางทีเราก็ต้องรู้จักเก็บคำพูดบ้าง
กระรอก แต่ฉันก็พูดความจริงนี่นา
นกน้อย ใช่แต่พูดไม่ดูสถานการณ์เลยนะเจ้ารอก
เต่า งั้นพวกเธอลองไปฟังช้างดูไหม เขาพูดเก่ง พูดตรงแต่ไม่เคยทำให้ใครโกรธเลยนะ
ช้างได้เดินผ่านมาเจอกับกระรอกกระต่ายและเต่าที่กำลังพูดถึงช้างอยู่พอดี
เต่า ช้างครับช่วยสอนโนน้อยกับกระรอกเรื่องการพูดจาหน่อยได้ไหม พวกเขาพูดจากันกงๆ เกินไปจนทำให้ทะเลาะกันบ่อยๆเลย ช้าง ได้สิ พวกเธอทั้งคู่พูดจาตรงก็ดีนะแต่บางทีก็ต้องรู้จักกาลเทศะเลือกคำพูดให้เหมาะสมพูดให้คนฟังสบายใจใจเย็นเย็นๆฟังความคิดเห็นของผู้อื่นบ้าง
เข้าใจแล้วค่ะพี่ช้างขอบคุณพี่ช้างมากนะคะ นกน้อยกล่าว
กระรอก ขอบคุณครับพี่ช้างคราวหน้าผมจะระวังการพูดจาให้มากขึ้นครับ
ช้าง ดีแล้วงั้นพวกเธอไปเล่นกันต่อได้แล้ว ดีใจจังที่นกน้อยกับกระรอกเข้าใจกันได้ เต่าพูดขึ้น
สรุปเรื่อง การพูดจาตรงๆ ไม่เกรงใจใครนั้น แม้จะเป็นการพูดความจริง แต่ก็อาจสร้างความไม่พอใจให้กับคนอื่นได้ ดังนั้น เราควรเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสม พูดด้วยความใจเย็น และใจกว้าง ฟังความคิดเห็นของคนอื่น การสื่อสารที่ดีจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดี และสังคมที่น่าอยู่ต่อไปครับ